ก็ยังฮ้อนมัน มันลมธรรมชาติฮ้อน
เขาเอิ้น
น้ำท่านน่ะเปิดไว้บ่ นะ
อืม
พอน้ำเดือนละเป็นพันเลยดอกมันก็เฮ็ดนี่
พอลีว่า แม่ตุ้ยฝันเพิ่นเลยอยากให้หนูมาสัมภาษณ์แม่ตุ้ยว่าแม่ตุ้ยฝันว่าจั่งใด
ฝันว่าไปซื้อปลาแห้งมัน
ค่ะ
พอสิซื้อสิเอาหลายๆเลยในความฝันเลย
ปลาอยู่บ้านผู้ใด
จักอยู่ไสว่าไปซื้อปลาแห้ง ซื้อไปกักตุนไว้หลายๆเวลานั่นจังบ่ได้หากับข้าวยากว่าในความฝันเลย
โอ้นี่น้ำท่วมดีเลย นี่คือแรง
อืมในความฝัน
เพิ่นสิมีน้ำท่วมไม่คือตายอย่าง
ซื้อไปกักตุนไว้เอาหลายๆว่าซั่นแต่ความฝันจังซั่น
แรง
เอาไปไว้หลายๆเวลาสิหากับข้าวมันยังบ่ได้แล่นหาซื้อยากวางสิในความฝัน
เพิ่นขายโลเท่าใดปลา
บ่ได้ถามว่าโลเท่าใดบ่แต่ว่าซื้อไว้หลายๆ
ได้บักหลายหนึ่งติในฝัน ได้หลายเลยบ่
ก็สิซื้อเอาหลายๆเนาะ
ตัวคือว่าตัวฝันใน เกี่ยวกับการแต่งตัวที่สวยอยู่
ก็ฝันพร้อมกันล่ะเราก็ฝันว่าซื้อปลาหลายๆแล้วก็ ฝันว่าได้ใส่ชุดไทย
เอาคือฝันดีแท้
ชุดไทย ชุดไทยชุดอันผ้าถุงสำเร็จแล้วมันแหวกหม่อง
เออไปข้าง
ข้างดากมันสิว่าแหวกกลางอันนั้นแต่ว่า
ว่าแต่งตัวจับอยู่ตัวนี้
จักสิไปใส่ว่าซั่นในความฝันแต่งชุดไทย แต่งชุดไทยในความฝันก็สิแต่ง คล้ายๆว่าจักสิไปใส่ก็บ่รู้คือกัน
ผู้ใดว่าได้แต่งสวยๆผู้ใดอิหยังงามๆ
แต่ว่าได้นุ่งชุดไทย
แสดงว่าโชคอยู่
อื
เลยถามว่าอายุเท่าใด
แสดง
ม
ในความฝันมันคงสิเป็นจั่งใดก็ฝันซื้อปลาหลายๆเอาหลายๆได้ว่าซั่น
ว่าโชค
เอาไปกักตุนไว้เวลา บ่มีกับข้าวมันจังบ่ได้ไปหาซื้อยากระวัง ฝัน
ตีว่าจั่งใดบัดนี้แม่
ปลาก็สิบ่แปลก
ปลาเป็นเป็ด
ง่ายๆติ
ปลาตายไป
แห้งกับ
ปลาแห้งแหมตายตัว
ปลาแห้งก็สิเป็นห้า
ซุ่มเขาตากแดดตัดหัวแล้ว
อ
เป็นหกื
ม
คันปลาแห้ง
ซุ่มสิว่าตัดหัวแล้วซุ่มปลาแห้งอะ
แต่ว่าคันมันเป็นตายไปแล้วนั่นก็มันเป็นศูนย์
มันตีแปดหา
คันตีปลาส่วนหลายนี่ศูนย์สิออกข้างหน้าสิเป็น08
แต่มันสิเป็นปลาแห้ง
แล้ว
ซุ่มมันตายแล้วนั่นล่ะซุ่มเขาตัดหัวนั่นน่ะ
ปลานี่มันอยู่ในน้ำมันสิเป็นเลขล่าง
ซุ่มเขาตัดหัวแล้วซุ่มมันปลาแห้งนั่นแหมอันเขา
ปลาให้เรียนรู้เบิดแล้วเนาะ
เขาเฮ็ดสำเร็จรูปแล้วเป็นปลาแห้งนั่นล่ะ
เมื่อหมอบ่โยกห้อนบ่
ในสุดท้ายมันตีอายุ
แม่
เม็ดอายุเท่าไหร่กันฮะ
เกิด09พ.ศ. 09มันไล่มันก็สิบ่หา เกิดความย้ายเขียวนั่นนะ เขียวมือกล่อมนะ50 57 58อยู่ดอกย่าง58คิดว่า รุ่นเดียวกันกับยา
58
ยเขียวนั่นนะ เขียวพญาพม รุ่นเดียวกันเลย
เดี๋ยวมาลงยกให้นะครับเพื่อความชัวร์เนาะ
ตอนโรงเรียนอยู่ชั้นเดียวกัน
พศเกิด 2509อายุ
2509 58
อันฝันว่าได้ปลานี่พอลี่ก็ตี58 บ่ค่ะ
เพิ่นตีอิหยัง ปลาแห้ง
ตีเป็น58 08
โอ้นั่นพอดีละ58
ไอ้มันก็เข้ากับอายุน่ะ
58 08
ครับมันเป็นปลาตาย
58 08ก็นะอายุ58ฝันว่าซั่น
ส่วนมาก ส่วนมากแม่ตุ้ยฝันยามใดนี่สิให้พ่อลี่เป็นคนตีบ่พ่อ
แม่นครับ
อืมแล้วพ่อลี่ก็ตีแม่น
นี่จะบอกให้ผมละครับตี
ก็ฝันซั่นล่ะแต่ว่าอันใกล้มื้อเลขสิออกมันสิฝันมาอีกมันมักฝันดูอยู่ดอก
อืม
เบิ่งมื้อเลขสิออกมันไลฟ์สด
ว่ามัน สอ58บ่
58คือกัน
อายุ
อายุกับอัน กับปลาเพิ่นตีปลาแห้ง
ปลา
มันเป็นฝัน แต่ว่าตามความฝันหั่นฝันเห็นผู้ใดแต่งตัวงามมันสิมักออก
ออกอายุบ่แม่
อายุ
อ๋อ
ตามที่ฝันมาว่ามันสิคือกันครับ
มันกับเลขนี้ในนี่มันตรงกัน58
อืมมันแม่นบ่
อายุกับอัน
อายุกับเพิ่
เพิ่นตีว่าเป็นปลาแห้ง
นตีว่าปลาตากแห้งนี่เพิ่นก็ตี58ว่าปลากับ58กับ08
อืม
พอลี่เพิ่นตี อายุแม่ตุ้ยเกิดพ.ศ. 2509อายุ58ปีมันก็มาตรงกันกับปลา
อืม
อืม
มันสิเปลี่ยนนี่
พอดีตีนี่พอดีตีให้08กับ58
เออมันว่าปลามันตายแล้ว
มันว่าปลาตาย มันตายแล้วปลาแห้ง
ตามตายแล้ว
มันตายแล้วมันตีได้ 58กับ08
ปลามันเป็น เอาบ่หมอน
คันว่าตามหลักเรื่องหวย
ครับ
ตามปีนี้ปีนี้เป็นปีงูใหญ่ ปีงูใหญ่เป็นสัตว์ใหญ่
ค่ะ
สัตว์ใหญ่นี่การซื้อเลขนี่คือ อย่าถิ่มเลขใหญ่คือเลข8 กับ
เลข 8 เลข9
9แม้นสิมีเลขตัวน้อยดังมากก็สร้างอย่าถิ่ม8กับ9ไปใส่
อืม ให้เอา8เอา9ติดมันบ่ค่ะ
ครับ
มีคนให้ตัวนี้มา58
แม่ตุ้ยฝันน้อยๆแม่ตุ้ยฝันบ่หลาย
อาจิ นี่ก็
ฝันว่าได้ไปซื้อปลาปลาแห้ง
09เนาะ
เอาหลายๆ
09
เราฝันว่าได้ใส่สุดไทยใส่สุดงามแต่งตัวงาม
เอา 2,500ก็เป็น4เขียนผิด
โอ้แม่
นั่น
พ่อสอเกิดแม่ตุ้ย2509อายุ58ปีแต่ว่าฝันว่าได้ไปซื้อปลานี่พอรีว่าปลาแห้งตีให้สองอย่างคือ08กับ58เลขอยู่ในนี่จะตรงกันคือ58 แม่ตุ้ยได้ซื้อลอตเตอรี่ไว้ไป
ดีด้วยครับ แม่นนะครับ
บ่ทันซื้อหยังจักแนวดอก
ฝันว่าได้ใส่สุดงามคือฝันดีแท้
แต่พ่อใหญ่นี่ล่ะหาซื้อส่วนมาก
เพิ่นฝันคันฝันได้แต่งตัวแต่หยังมันนี่โชคนี่
ฝันว่าใส่ชุดไทยล่ะจักมันสิ
ค่ะ
ให้
เป็น
ใส่สุด
โชคทาง
อิหยัง
งาม
ไหนกัน
ใส่ชุดไทยชุดหยังมันสิไปหยังในความฝันของสินุ่ง
ชีวิตนี้ใส่สุดไทยก็บ่แม่นใส่แต่ตอนแต่งงานหมุนบ่แม่
แต่งงานส่วนมากเขาลางเที่ยเขาก็บ่ใส่ชุดแบบนั้นเดะก็แล้วแต่เราสิใส่
อืมแล้วแต่จะใส่
บ่ได้แต่งงานได้ดาวเอาคือรถนี่แหละ
แล้วแต่เราสิอยากใส่ชุดแบบ
พรเมิดไปพ่อสันว่าสัน
ก้อนหมดแล้วครับ
เราอยากใส่ชุดใดก็ได้
ว้าย <laughs> เว้าหยอกเพิ่นเว้าหยอกเพิ่น
ส่วนมากเขาก็ใส่ชุดไทย
วันเด็ดปลาแห้งนะ
ปลาแห้ง
มันไปซื้อไปเอาหลายๆ
โอ้ยอยากจะพูดมานำข้อแห่งเลย
อาหารโอ้ลิ้นแล้วลิ้นอยู่
ยะสวา
ว้าย
ลาลาบละลวงอันนั้นอันนี้เด้อเอาเลย
มันเป็นเบาหวานเลย
พอแล้วอย่ามาลิ้นดูปานนี้
หลายๆก็
อันนี้ก็โอ้ยเอาสองอย่างเนี่ยมาหามันถึงจังถือทั้งบนทั้งล่าง
เออ ตรงเรียงเขียวเลยกัน
เพิ่นเอาแตะน้ำแดงน้ำ
แตงโมแซ่บเลย
แดงน้ำส้มให้กินพี่น้องกับแตงโม
แต่หลวงพ่อเพิ่นยังกินผสมกันหลายกว่านี้ดอก
พอลี่งวดนี้เป็นใจดีใจงามเป็นตาได้ฟ้อนว่าพ่อ
มาไหวดิ
อย่าสลืมมัน เลขที่มันเคยออกรถเลขรถพ่อเคยออกสามตัว
ค่ะ
ฝันเกี่ยวมันจังซี่แหล้วมันออกสามตัวเพราะยังคิดอยู่เลยว่าโอ้ยมันเป็นไปบ่ได้นะ688นี่ บัดออกมา688แม่นคือเลขเบิ้ลมันคือออกซั่น
อืม
โอ้เคยออก 688เลยเหรอวะ
แม่น
พันมาซื้อปลาหลายๆให้มันเป็นแปดๆเนาะ
เออ
เอาหลายๆเลยวางเถอะ
อืม
แล้วก็
เอาไปเลย
ไอ้
ว่าเอาหลายๆไหมเนาะ
คนกระซิบนี่เคยออกสามตัว
อ๋อ
ค่ะ
ยะสถิมสองอันนี้
ว่าเอาหลายๆได้ฮะมัน
ที่ว่าใครว่าอัน ปลาแห้งเป็นหาก็ไปได้ก็ได้เป็นหกก็ได้มันก็จะบ่68อีกแต่ว่าซั่น
กันแล้ว
แห่ง
แต่ว่าคันตีก็ป่าตายมันก็ได้แค่สามตัวคุณเด้
หาก็ได้หกก็ได้
มันได้08 58 68
แต่ว่าตัวพอลี่มักนี่สิมักแตะเลขมอเตอร์ไซค์น่ะแม่นบ่
อืม
ครับ
ที่ว่า688กับเลข
มั่นใจในความแม่นของลูกกับแม่บ้าน เดี๋ยวต้องเลยมั่นใจใน
พอลี่
ฝันผู้ฝันแม่น
มัก688กับเลขคนมาซิมใส่หูนั่นเป็น
35อะไรนะว่าผู้ใดฝากซื้อของกันนี่
35
แยกหน้าแยกหลังเอา
35กับ85ตัวเดียวกันนี่มันมา3กับ8ตัวเดียว
แม่น
นี่เดี๋ยวหาเอาผู้ใดฝากซื้อของ35
แม่นแล้วเนาะ
บาทมันนี่อย่าง
1กับ7 ตัวเดียวกันอันนี้3กับ8 ตัวเดียว
ก็บ่มีผู้ใด35เด้อ35
หายตัวจะเขาสิซื้อตัวใดนะ
จะเข้าซื้อตัวใดมาคนก็ได้
เพิ่นมักเพิ่นก็ซื้อบ่มักเพิ่นก็เบิ่ง
เขาก็บอกไปตามมันนั่นตาม
ครับ
นั่นเฮา
เขาไปเทียบใส่กันบ่พอครับตัวใดมันเข้ากันเป็นแนวเดียวกันเขาเอาตัวนั้นล่ะ
ตามความฝัน
เออ
เขาว่าซั่นแล้วเขาบอกว่ามันบ่โลดมันเทียบบ่ดอกว่า
อ๋อ
ของพอลี่เพิ่นก็ มักเลข ลูกชายฝันเกี่ยวกับรถพอลี่นั่นคือ688แต่ว่าพอลี่มีคนมาซ้ำมีคนมากระซิบใส่หูโดยที่ไม่ได้ฝันเหตุการณ์แบบนี้เคยออก3ตัวมาแล้วงวดนี้กระซิบใส่หูแค่2ตัว35เอามาย้ำใส่คลิปเดียวกันกับของแม่ตุ้ยของแม่ตุ้ยนี่ฝันว่าได้แต่งตัวงามพ.ศ. 2509อายุแม่ตุ้ย58ปีฝันว่าได้ไปซื้อปลาแห้งพอลี่เป็นคนตีได้2อย่างคือ08กับ58เลขอยู่ในนี้จะตรงกันคือ58 โอ้ยแดดคักเนาะปานว่าเดือน 5 เดือนสงกรานต์
เด็กนะครับ
เด็กน้อยได้เอาผ้าคลุมหัวเพิ่น มัน
ถ้าลูกตากแดดเป็นจะไข้
ย่านเด็กน้อยไข้
มันฮ้อนเนาะ เด็กน้อยขี่รถตอนนั้นเสียความหัวมันฮ้อน
แม่นค่ะ
น้ำเต็มหมดทุกทางก็กินน้ำอัดลมบ่มักคนใดเพราะมันเหนียว
มันอ้วนท้อง มันเหมือน
บ่ค่อยมัก บ่ค่อยกิน
โอ้ย สุบุญปากบ่มีเว้า
ไอ้ มันเป็นหยังก็มันดันนี่แหม มันเป็นอันนี้ เป็นโรคกระเพาะแหม กินน้ำอัดลมมากๆ บ่ดี
โอ้ย สังขารบ่คือกัน ผู้จังซั่นก็เป็น บ่เป็นตากิน
หาน้องก้นกินแทนน้ำ
หนาโพด ผู้หนึ่งก็หนา ผู้นี้ก็หนาโพด
หนาโพดแล้วพ่อ เอาแต่น้ำอัดลมมาให้ผมด้วยกิน
ผู้นี้ก็แห้งโพด
กินน้ำอัดลมมันอ้วนเลยนั่นน่ะ
อ้วน อ้าว ให้โชคให้หมาน ให้ได้ถืกรางวัลใหญ่เด้อ
ถืกงวดใด
ฝันดีปานนี้ ฝันว่าแต่งตัวงาม
ครับเนาะ
ว่างานมันซื้อ 8 8 หยัง 89 ซื้อหลายๆ มันเพิ่นบ่มัก 98 ให้ซื้อตัวกลับไว้ได้ ได้ก็ซื้อ
เพิ่นซื้อเลข เพิ่นซื้อเลขบ่บาลานซ์กันเนาะ
เพิ่นบ่กลับ
คันมันหาบคู่กัน หาบคู่หนักข้างหนึ่ง ข้างหนึ่งเบา ซื้อแต่ 89 บักหลาย 98 เอาหน่อยๆ พอดี
ผู้ใดสิมาฮักเมียน้อยซ้ำเมียหลวง
สามตัวกับบ่โตด
เอ้า
มันบ่โตดนะ